อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอคุณปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรกับคุณบ้างในเดือนนี้เนาะ ก่อนจะไปฟังนะคะ แม่หมอก็ต้องบอกว่าแม่หมอเองก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ ถ้าอยากชมคลิปสั้นๆนะคะ หรือเวลาน้อยก็สามารถไปชมติดตามแม่หมอได้ที่ TikTok แม่หมอกุลปาลี หรือถ้าอยากดูฟรีนะคะ แม่หมอก็ดูฟรีด้วยในวันอังคารพฤหัส แล้วก็เสาร์หน้าแฟนเพจ Facebook แม่หมอกุลปาลี สองสามสองสี่ ดูดวงไปกดติดดาวไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีกันย์นะคะ โอ้โห ดวงค่อนข้างโหดนะคะ เดือนนี้เนาะอืมตั้งใจฟังดีๆนะคะ ก่อนฟังเตรียมยาดมยาลมยาบ่องมาฟังเลยนะ ชาวราศีกันย์นะคะ อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนก็ได้นะคะ แม่หมอย้ำอีกครั้ง เป็นการทำนายโดยแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นฟังนะคะ แล้วก็เอาไปพิจารณาดูนะ เริ่มที่ตัวตนนะคะ เป็นไพ่แปดดาบนะคะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดใจนะคะ ระยะนี้ตีกรอบตัวเองไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าไปไหนยังอยู่ที่เดิมๆทำอะไรแบบเดิมๆ อกหักก็ยังไม่ยอม move on ออกมาสักทีนะคะ หรือว่าอยู่งานเนี่ยก็ก็ยังไม่กล้าออก แล้วก็ยังไม่พัฒนาตัวเอง มันเป็นช่วงที่เราจะต้องปรับปรุงแล้วนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาในเรื่องของใบเตือนแล้วอะว่าเฮ้ยคุณใบเหลืองแล้วนะ ตอนเนี้ยคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะต้องอัปเกรด อัพความรู้ up skill ตัวเอง หรือปรึกษาผู้รู้ เพื่อที่จะออกมาจากปัญหาที่เจออยู่ในตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีปัญหาหลายเรื่องหลายตอนรอบด้านพอสมควรนะคะ ส่วนในตำแหน่ง คู่ก่อนละกัน ความรักนะคะ ในตำแหน่งความรักเนี่ย คนโสดก็ยังโสดต่อไม่รอนะ ยังไม่มีใครเข้ามา อาจจะรออีก เก้า สัปดาห์เก้าเดือน เก้า ปีนะคะ อาจจะนานไป เก้า ปี อันนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะคะ ยังไม่มีคนที่จริงใจเข้ามา ส่วนแฟนนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องบอกว่าระยะนี้เป็นระยะพักใจ ระยะที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไร หรือบางคนถึงขั้นมีเกณฑ์ที่จะเลิกลาจบกันไป เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นแบบนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยื้อง้อต่อไปอย่างไรดี หรือจะเลิกไปนะคะ ถ้า เลิกไปแล้วจะดีหรือไม่ดีอย่างไรแม่หมอก็มีคลิปนะคะว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ search ได้เลยแม่หมอกุลปาลีความรักควรไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ลองไป pick a card ดูไปดูต่อได้นะคะแต่ต้องบอกว่าระยะนี้ความรักไม่ค่อย over ไม่ค่อยแบบไม่ค่อย work นะคะ unlucky in love กันเลยนะจ๊ะส่วนตำแหน่งการงานนะคะก็โหดหนักเลยทีเดียว Tower ขึ้นเลยนะคะอ่ะในตำแหน่งการงานเองนะคะช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยหนักระวังมีปัญหาจากการทำงานกระทบกระทั่งมีปัญหาเจ้านายไม่ love นะคะหรือว่ามีปัญหาที่เรียกว่าอึดอัดใจอยากไล่ออกหรือมีบางคนถึงขั้นมีเกณฑ์ที่จะแบบถูกพิจารณาออกนะคะอ่ะอันนี้ต้องดีๆคิดดีๆนะคะแต่พอถ้าออกไปแล้วดีไหมดีนะคะเพราะตำแหน่งต่อมาคือตำแหน่งลาภะนะคะก็คือเป็นไพ่ Chariot ถ้าออกมาแล้วทำเกี่ยวกับพวกการขนส่งการต่างประเทศสอบราชการต่างๆนะคะหรืองานที่ด้านเฉพาะทางนะคะอ่ะงานเฉพาะทางเนี่ยคนที่ทำงานเฉพาะทางพวกหมอตำรวจแพทย์พยาบาลอ่ะพวกนี้จะเป็นงานกลุ่มเฉพาะทางนะคะไม่มีปัญหาอะไรถือว่าดีปกติแต่คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี้ยอันนี้ต้องระวังและต้องไปทำบุญและต้องไปแก้เคล็ดโดยการทาสีรั้วบ้านหรือเปลี่ยนหลอดไฟติดวอลเปเปอร์อะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลแต่ถ้ามีเวลามากกว่านั้นที่รักขาอยากให้ไปเขาเรียกว่าจำศีลอยู่วัดเลยเพราะเพราะว่าบางทีเหมือนกับว่าสติเรามันยังไม่ได้อะตอนนี้สติไม่มาปัญญามันเลยไม่เกิดนะคะเอาลองแก้ไขแก้ไขตัวเองหน่อยไปติดคุกหน่อยคือไปจำศีลนะคะคือมันเป็นไพ่ติดคุกอะไพ่ใบนี้อยู่ในกรอบนะคะไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจบางทีเราต้องไปอยู่ในที่ที่มันจะเรียกสติเราได้ถ้ามีเวลานะคะแม่หมอก็แนะนำนะเพราะว่ารอบไพ่รอบด้านไพ่แบบไพ่โหดร้ายโหดร้ายเลยนะคะชาวราศีกันย์นะคะในตำแหน่งอริเองก็เช่นเดียวกันนะคะยังคงเป็นสามดาบนะคะไพ่โหดอีกแล้วนะคะสามดาบคือระวังในเรื่องของปัญหาทางใจปัญหาสุขภาพได้ปัญหาสุขภาพตั้งแต่ปากลงไปหลอดลมนะคะรวมไปถึงโรคกรดไหลย้อนต่างๆหายใจไม่สะดวกลำคอติดขัดนะโรคเกี่ยวกับปอดทางเดินหายใจพวกนี้ต้องระวังมากหรือปัญหาความกดดันความเครียดทำให้เราไม่สบายใจปัญหาที่กระทบต่อจิตใจมากนะคะอันนี้ต้องระวังเป็นปัญหาเรื่องไหนถ้าบางทีเราหาทางออกไม่ได้เราต้อง relax ตัวเองนะคะ relax ตัวเองอาจจะฟังเพลงเนาะฟังเพลงเกี่ยวกับอ่าเพลงสปาก็ได้ เอ็น แอล พี เพิ่มในเรื่องของแบบว่าคิดบวกเยอะๆอย่างนี้ก็ดีนะคะอืมถ้าถ้ามีปัญหาสุขภาพเยอะแม่หมอมีอีกคลิปหนึ่งด้วยที่เกี่ยวกับ บอกปัญหาสุขภาพตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าลองเสิร์ชดูได้นะคะเดี๋ยวแม่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะแต่มีเรื่องดีหนึ่งเรื่องนะคะคือในตำแหน่งการเงินนะเป็นไพ่ Judgment นะคะอาจจะถือว่าดีแบบว้าวแซ่บเลยไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นเป็นไพ่เวรกรรมถ้าเราทำไม่ดีในอนาคตในเดือนที่ผ่านมาเราทำไม่ดีไว้นะคะเราอาจจะเฉยชาหรือ
ก็เป็นไปตามสิ่งที่เราทำไว้ในเดือนก่อนหน้านี้นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าเดือนที่แล้วทุ่มเททำงานหนักค่ะ เดือนนี้ก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างดีเยี่ยมในตำแหน่งการเงินนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับสุขภาพได้นะคะ ในเดือนนี้เพื่อที่จะรักษาตัว หรือว่าอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับ การเงินต่างๆนะคะ ถูกหวยได้เนาะ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะคะ ก็แม่หมอก็ฝากด้วยอย่าลืมไปทำบุญนะคะ บริจาคเลือดบริจาคโลหิต รวมถึงการไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดก็จะช่วยแก้เคล็ดดวงให้ดีขึ้นได้ค่ะ แม่หมอกุลปาลีต้องขอบคุณที่รับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ